ศอกศอกซ้ายศอกซ้ายศอกซ้าย
กิตติ สจ.แดนระยอง
โอ้แลกเลยครับแลกกันเลยครับแลกกันเลย
มันกับศอกแลกกันนะครับระวังครับเอ้ายังไง โอ้โหอย่างนี้
ไม่โดนครับ
โอ้ย เจอเข่าลอยครับตรงนี้
ฟันขวาแทงเข่าซ้ายครับฟันศอกขวาครับ ศอกซ้าย ฟันขวาครับแล้วก็ ที่ครับและทีที่สามครับทีที่สามหมัดขวา
เรียบร้อยครับ บายบายครับ
สะใจจริงๆครับกิติสจแดนระยองครับวันนี้ครับได้สามศอกครับได้สามศอกครับ แล้วก็จากนั้นนี่กระโดดเข่าลอยครับได้เข่าซ้ายครับ สับศอกแล้วเจอศอกขวาคืนครับเอางัดศอกมาฟันศอก
หลวงฟันแล้วครับหลวงเขาไม่ฟันถ้าหลวงเขาไม่ฟันโอ้โหต่อยขวา
โอ้โหต่อยขวาแล้วตามด้วยศอกครับแล้วก็ตีเข่าซ้ายตาของนักชกอิตาลีเอาเจอศอกขวาชื่อ
อโมโรโตอโม
เออชื่อยาวใช่ไหมชื่อยาวใช่ไหมโมโหโมโหครับ
ไม่ว่าหรือว่ารออาชีพอยู่อาชีพมีอยู่ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
ไม่รู้โมโหใคร โอ้เสียหลักล้มลงไปนะครับโอ้ชักจะเดิมครับเดินเดิมครับ
โอ้ นี่คนท่าใหม่นะจะบอกให้
อ่างัดศอกงัดศอกเอาสับศอกขวาเอามือแล้วกันนะครับกรรมการต้องนับก่อนหรือเปล่าฮะนับเตะขวา
ศอกงัด
โอ้ศอกครับแล้วก็หมัดขวาหมัดขวาครับ
มัด
หมัดขวาครับ
เลือดเลือดจ๋าเรียบร้อยครับบายบาย
โอ้กรรมการทน
ไปไม่ไหวครับ
ดูครับจากกระโดดเข่าลอยสองชั้นแล้วก็ฤาษีบทยา
นะครับโอ้โห
โอ้ย
นั่นแหละครับมาแล้วครับ โอ้โหไม้คู่ครับเตะครับเมาแล้วนะครับเมาแล้ว โดนศอกโดนหมัดเมาแล้วอย่าประมาทนะครับเขากำลังจะบวก
นะครับตอนนี้แตกแล้วนะครับทางด้านของนีม่าครับ โอ้โหดูครับหน้าไงไปไงมาครับนี่ถือว่าฟันฟันไม่เลี้ยงนะครับ
ไปเตียนายอง ซุปตาดาวรุ่งดวงใหม่ของช่องแปดมาแล้ว
โอ้ยเข่าลูกนี้ครับ เลยครับมุมน้ำเงิน
นี่ครับดูมุมช้อนจากด้านล่างครับ
นะครับกิติไล่ต่อครับ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปเสียบด้วยเข่าในเสียบ ดึงหลบได้นั่นนี่ครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายมาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยซ้าย เอาละครับผ่อนลงไปเยอะครับธนชูต เสียบได้ครับชุติล่า ปกตินี่เป็นประเภทเดินชนอย่างเดียว ย้ำเข้ามาเรื่อยๆเสียบเอาเลยครับ และบันทึกเอาไว้เลยครับว่าแฟนมวย ทั้งในสนาม
สตรีอ่ะเรียนสตรีสิครับ
ว้ายบ้าบอ
<laughs> นะขอบคุณท่านผอสมศักดิ์นันทสุจิตด้วยนะครับเอาละครับบนเวทีเอาไว้โอะไรมานี่
เสียหลักเสียเหลี่ยมนี่โอ้โหแข้งขวา ของกิตตินี่ไม่ธรรมดานะครับส่วนไลเมนี่แกจะตัวสั้นกว่าด้วยโอ้ย
โอ้
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยเลยครับก่อนเนาะผมว่าน่าจะที่พ่อทำนี่โอ้ยประสานแข้งแล้วก็โอ้โหเรียบร้อย
ก่อนถึงก่อนครับ
นะครับ
ขาของฮาเมดแกไม่ถึงครับนี่ครับ
เร่งเหลือเกินครับมีกีตาร์แกก็หนีเร็วอยู่แล้วโอ้ยเตะโดนท้ายแกก็หนีเร็วอยู่แล้วโอ้ยเตะโดนท้ายแกก็หนีเร็วอยู่แล้วโอ้ยเตะโดนท้ายหมดเลยครับ
สวยครับ
โอ้โห โอ้โหซูซ่าซูซ่านี่สูงอย่างมาเจอศอกขวาของกิติครับโอ้โหแกกดกันมาแกกดกันมาเจอศอกศอกศอกซ้ายศอกขวาศอกซ้าย
ไวเล็กศอกศอกนี้ ศอกมาเรียบร้อยลงไปครับถือได้ ตาลอยมองซ้ายมองหาเรื่องครับ
ขวาครับแม่ฟันเฉือนๆนะครับโอ้โห กลางกระบาลครับ
เต็มลำตัวโอ้โหดูโจซี่ไม่ธรรมดาครับโดนหมัดล้มลงไปครับนิดนึง เอาครับโจซี่โจซี่ ยังไงครับโอ้โห เอาครับนี่ครับ ศอกแล้วเลยครับพลาดแล้วโดนที่มุมเลยโอ้โห เสียงระฆังช่วยเอาไว้มาถึงก็วงในกันเลยครับเอาครับมีสอบโต้เหมือนกันครับโจซี่ แต่กิติก็มาแล้วครับโอ้โห มาครับขยับเข้าหาสับศอกสองที่ลงแล้วครับโอ้โห
แต่ดอกนี้ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวครับ นี่คือช่วงปลายยกที่หนึ่งนะครับที่เสียงระฆังช่วยไว้แต่นี่ครับ
ต้องมันสมองด้วยรู้จักแก้ไขนั่นแหละครับ อ่ะบนเวทีกันต่อครับยกสองต้องตะลุมบอลนะเฮ้ยแม่ คอหักเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
แหมโดนเข่าเข้าไปหลายเข่านี่ เริ่มจะตัวอ่อน
ไปมันนานเหลือเกินครับ
ใกล้จะหมดแล้วครับแข็งใจอีกนิดครับฮัสซันครับแม่ตอนนี้ครับโอ้ยไปหันหลังให้ครับ ต้องดูแลตัวเองต้องระมัดระวังตัวตลอดครับไปหันหลังให้คู่ต่อสู้อย่างนี้ไม่ได้ครับตอนนี้กิติยับใหญ่เลยครับทั้งเข่าทั้ง
ศอกได้ศอกนึกเข่าได้เข่านึกแข้งได้แข้งหล่นไม่หล่นครับ แตกไหมแตกไหมครับเลือดต้องอย่างนี้ครับฉายได้ต้องฉายเลยครับ ไปใจดีไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นเกมเอา
ขวาเติมด้วยซ้ายอาครับชุดใหญ่ๆครับกิติโอ้เอาลุด
เจอนับแปดเลยครับพยายามจะเน้นที่ศอกขวาเลยครับเอาโอ้ย
โอ้ยนับที่สองครับ
แล้วครับกิติมาโอ้เจออีกแล้วจนแผ่นดินครับมา
โอ้ยมา ต้องยุติเลยครับ โอ้ เป็นทางด้านกิตติครับ
หล่นฉกฉวยจังหวะได้ดีครับกิติดูครับนี่ครับศอกขวาครับ โอ้
ไม่อะทำอะไรครับเอะอะเอะอะฟันเอะอะเอะอะฟัน โอ้โห
โอ้มีมีมีสับมีเสียบครับมีสับมีเสียบครับ ตีเข่าขวาครับกิติ
โอ้ย
ศอกขวาโอ้ยร่วงแล้วครับ
ยังไง หน้าลอยครับโดนศอกครับหัวใจพองโตจิ๊กโกหัว
ครับ ตีศอกขวาครับหมัดขวาครับ
เมดี้เมดี้ไหวไหมเมดี้
แทงซ้ายครับศอกขวา
ขอค่าหัวหนึ่งแสนบาท
ศอกขวาศอกซ้ายร่วงเลยครับโอ้โหโดนโดนเยอะครับโดนจบเร็วครับ จบที่
ครับนี่ครับศอกขวาเข้าไปคางครับขวาโอ้ย
ศูนย์รวมจุดประสาทนะครับเนี่ยครับ
อุ้ยเข้าไปจะฟันศอก แหมตอนนี้เป็นสงครามศอกสงครามหมัดแล้วนะครับ
นี่ครับ
ฟันศอกโอ้โห
อ่า นักมวยไทยต้องเข้าใจครับต่อยสามโอ้โหนี่ครับชาวต่างชาติเอามือป้องหน้าเลยครับนี่ครับนาวะอาวุธสับไปเรื่อยสับไปเรื่อยครับกิติอ้าวแล้วครับสับอย่างเดียว
แตกไม่ได้
super slow ครับที่รันม้วนแผ่นดินโอ้ย อดีตค่ายมวยดังอีกคนหนึ่งครับที่จันทบุรีโอ้ยฟอร์มดุดันครับ รอดไม่รอดครับ
โอ้โหฮุกขวา
ปลดล็อกแล้วนะครับได้หนึ่งนับในยกที่สอง โทมัสถอยกูเลงกูเลงครับถอยอีกแล้วครับ ไม่ได้โดน
ไม่แตกครับ วางแข้งขวาโอ้โหแทบจะปลิวเลยครับแล้วก็สับศอก จบเลยครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับแตกด้วยครับโอ้เลือดโจกเลยครับเลือดครับโอ้โหพุ่งปี๊ดเลยครับ แม่ โชกเข้าไปดอกนี้ครับดูนะครับจังหวะก้มไปครับแหงนขึ้นมาครับ
ไม่ต้องขอไม่ต้องจุดธูปเรียกนะครับมาแล้วครับศอกขวา เตะซ้ายสูงครับเสียบเตะขวาก็ได้ ครับหมัดขวาเข้าไปแล้วเจอแข้งขวาของกิติ
เยอะครับเจอมาเยอะ
ศอกขวาถึงกิติ
ครับ ครับ อาวุธไม่ทันกิติจริงครับกิติโอ้โหเนี่ยครับลูกนี้ครับต่อเขาเต็ม